สวัสดีครับ อู่รถดีอยากขายนะครับ วันนี้เรามาพบกับเจ้า Mercedes นะครับ หลังจากที่เราเห็นตาไปแล้วนะฮะ โดยเจ้าตัวนี้นะครับก็คือเจ้า Mercedes-Benz C200 Kompressor หรือรุ่น Avantgarde นั่นเองนะครับ โดยรุ่นคันนี้นะครับเป็นสีเทานะฮะ โอเค ปี 2009 นะครับ เครื่องยนต์เบนซิน เครื่องยนต์ขนาด 1.8 นะครับผม โดยเจ้าคันนี้นะครับมีจุดเด่นอยู่ที่ราคานะฮะสำหรับใครนะครับที่สนใจรถเบนซ์ที่สภาพยังสวยยังเดิมอย่างเงี้ยนะฮะราคาไม่แรงเลยนะครับอยู่ที่ 568,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ โดยเจ้าคันนี้นะครับผมเปิดดูแล้วนะฮะโดยส่วนมากนะครับ ฝากระโปรงเนี่ยจะถูกทำมานะครับ ถ้าสมมุติว่ามันอยู่ประมาณ 10 กว่าปีนะครับ แต่เจ้าคันนี้เนี่ยฝากระโปรงเนี่ยน็อตไม่เคยกระเด็นออกมาเลยนะครับ ซึ่งสวยมากเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่าฝากระโปรงมันเป็นยังไงนะครับ แล้วก็เจ้าคันนี้นะฮะสภาพนะครับ ผ่านไปแม้จะผ่านไปแล้ว 11 ปีเนี่ย แต่ขับแล้วก็ยังดูวัยรุ่นแล้วก็ดูโฉบเฉี่ยวมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันดีกว่าครับว่าในห้องเครื่องเป็นอย่างไรกันบ้างครับ โดยเจ้าเบนซ์คันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์แบบ 4 สูบนะครับ เป็นใช้น้ำมันเบนซินนะครับ โดยมีกำลังม้าสูงสุดอยู่ที่ 184 แรงม้านะครับ และก็แรงบิดนะครับอยู่ที่ 250 นิวตันเมตรนะครับผมเดี๋ยวเรามาลองดูสภาพกันดีกว่าครับว่าสภาพมันกริบแค่ไหนนะครับ เริ่มจากน็อตฝากระโปรงก่อนเลยครับเนี่ยลองดูนะครับ เจ้าน็อตฝากระโปรงเนี่ยก็จะไม่มีรอยขันนะครับผมเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่ามันไม่มีรอยขันนะครับ ขออภัยครับ สำลักความสวยฮะโอเคครับ แล้วก็ข้างในนะครับเนี่ยครับข้างในนะครับเนี่ยครับก็เดิมๆนะครับ สภาพภายในนะ ลองดูน็อตตาม นะครับน็อตลองดูครับพี่โตลองซูมดูน็อตฝากระโปรงไม่กระดิกนะครับ เนี่ยโดย
สียังเต็มเนาะ
ใช่โดยส่วนมากแล้วเนี่ยประมาณ 10 ปีเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะมีการเอาฝากระโปรงออกมาทำสีนะครับ แต่นี่ไม่เคยแกะฝากระโปรงเลย ซึ่งผมก็แปลกใจมากนะครับ ส่วนเรื่องของหัวโช้คเนี่ยก็ไม่มีการขันมาเลยนะครับผม
Marking ยังอยู่ครบ
marking อยู่ครบครับลองดูครับ นะครับตรงนี้ก็สวยครับเนี่ยแล้วก็ลองดูครับว่าฝั่งนี้เองเนี่ยก็ไม่มีครับเนี่ยก็คือจุดต่างๆเนี่ยก็ไม่เคยมีการขันเลยเนี่ยฝากระโปรงซอกในเดิมนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ไม่มีการขันมาก่อนเลยนะครับ เรียกได้ว่าสภาพภายในของ เบนซ์คันนี้เนี่ยต้องบอกว่าสวยสวยมากๆจริงๆนะครับเนี่ยตรงนี้ก็ไม่เคยทำนะครับเนี่ยเราดูได้เลยเนี่ยมันจะมีรอย marking อยู่เห็นไหม สำหรับเพื่อนๆคนไหนจะเห็นเนี่ยมันจะไม่มีรอยขันนะครับผม เนี่ยฮะก็ต้องบอกว่าสวยจริง ๆเลย เมื่อสวยภายนอกแล้วนะครับ เราก็ต้องสวยภายในด้วยใช่ไหมครับอันนี้เดี๋ยวลองดูอันนี้ก่อน นี่ก็จะมี ไอ้นี้อยู่นะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือแผ่น
แผ่นกันความร้อน
กันความร้อนนะครับ
ยังมีอยู่นะครับ
ครับผมก็ เรียกได้ว่าสวยภายในแล้วนะฮะเดี๋ยวเราลองไปดูภายในกันดีกว่าว่าภายในตัวของรถเจ้ารถคันนี้มันจะกริปและมันใหม่แค่ไหนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปชมดูกันครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันครับ ดูเจ้าภายในของเจ้าตัว Mercedes-Benz 200 นะครับ รุ่น Avantgarde กันนะครับผม โดยจะเห็นนะครับว่าเนี่ยคือปี 2009 นะครับ เพราะฉะนั้นไมล์ที่อยู่ประมาณ 136,000 กิโลเนี่ย ต้องบอกว่า ไม่เยอะเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวความเร็วนะครับ แล้วก็ทางด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นตัวความเร็วของรอบนะเครื่องยนต์นะครับผม ทางด้านซ้ายนะครับก็มีเกณฑ์ของน้ำมันนะครับ แล้วก็อุณหภูมิของ อุณหภูมินะครับ ว่าร้อนเย็นแค่ไหนนะครับ โดยเจ้าตัวนี้นะครับมีความพิเศษนะครับ ตรงที่มันเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับ นอกจากนี้นะครับ ตัวนี้ครับก็คือสามารถปรับกระจกไฟฟ้าได้ด้วยนะครับ ปรับปิดกระจกไฟฟ้าได้ให้ดูเลยครับ ลองดูว่ามีไฟกระพริบอะไรยังไงนะครับ ตรงนี้เห็นไหมฮะ ปรับปิดได้ตรงนี้เห็นไหม
อ๋อ
แล้วก็มีเบาะปรับไฟฟ้านะครับ ทั้งคู่เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของ คนขับนะครับ หรือว่าฝั่งของคนนั่งเองนะครับ ก็เป็นแบบ ปรับพวง
ไฟฟ้า
ไฟฟ้านะครับ นอกจากนี้นะครับผมที่ผมชอบนะครับ มันมีตรงคอนโซลตรงเนี้ย ลองดูเดี๋ยวพี่โตลองดูนะครับ
ครับ
พอผมกดนี่ปุ๊บเห็นไหมฮะ ก็จะเป็นคอนโซลสำหรับ
จะมีจอเนาะ
เล่นมัลติมีเดียใช่นะครับ ซึ่งตรงนี้
CD ได้ไหมครับ
อันนี้ CD
CD USB
นี่เห็นไหมมันจะมี CD นะครับ แล้วก็นี่ก็สามารถเปิดได้นะครับ
ครับผม
เดี๋ยวผมขอ
สตาร์ทหน่อยนะ
สตาร์ทหน่อยนะให้มันไอ้นี่นิดนึงนะครับ ตรงนี้ก็จะมีเสียงได้เป็นมา แล้วก็ เดี๋ยวลองดูกันนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของแอร์นะครับ ก็สามารถปรับซ้ายขวาได้นะครับ นอกจากนี้นะครับ
แอร์ยังเย็นอยู่ไหมครับน้องอู
แอร์เย็นเดี๋ยว
ลองเปิดดูครับเปิดตรง
นะครับ
นี้ครับเปิดแล้ว
โอเคเยี่ยมเยี่ยมครับแอร์เย็นนะฮะ
แอร์เปิดอยู่นะครับ
โอเค
สภาพแอร์ยังเย็นอยู่นะครับ
ครับ แล้วก็
ก็จะเป็นลักษณะไม่ใช่ดิจิตอลเนาะจะเป็นแบบว่าหมุนเอานะครับแอร์
ครับแล้วก็สภาพคอนโซลนะครับก็คือ ถือว่าใหม่มากเลยนะครับ สภาพคอนโซลเดี๋ยวพี่โตลองซูมออกมานิดนึงนะครับเนี่ย
โอ้
สภาพคอนโซลค่อนข้างใหม่นะครับ แล้วก็
เป็น two-tone เนาะ
ใช่ครับ แล้วก็เกียร์นะครับนี่ก็จะมีสัญลักษณ์เบนซ์อยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เองเนี่ยก็จะเป็นที่ใส่แก้วนะครับ แล้วก็ปรับมัลติมีเดียนะครับ ก็อย่างที่เรารู้กันนะครับว่าอย่างพวกเบนซ์พวก BM เนี่ยก็จะมีปรับ ซึ่งหลังๆเนี่ยรถญี่ปุ่นเองก็ทำนะครับผม แต่ว่าพวก Mercedes-Benz อะไรเงี้ยเขาก็มากันก่อนนะครับ ตรงนี้ก็เปิดมานะฮะก็จะสามารถใส่อะไรได้นะครับ แล้วก็ต้องบอกเลยว่ามันใหม่มากจริงๆเดี๋ยวพี่โตลองไปดูข้างหลังครับ
โอเค เดี๋ยวดูข้างหลังกันนะครับ มีแอร์หลังด้วยนะครับอันนี้น้องอูเนาะ
ดู ครับผม
มีแอร์หลัง
มีแอร์หลัง
โอเค
แล้วก็ต้องบอกว่าเบาะนี่คือโอ้โหนี่มันกี่ปีแล้วเนี่ยมัน11ปีแล้วอะแต่เบาะมันใหม่มากเลยครับผมแล้วก็
ครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างหลังให้ชัดๆไหมเดี๋ยวพี่ลองไปเปิดให้ผู้ชมคลิปดู
ได้ครับลองไปดู
โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูข้างหลังกันนิดนึงครับสวยมากคือสภาพข้างในยังใหม่อยู่นะครับโอเค อันนี้คือสภาพด้านหลังนะครับ ด้านหลังนี่คือมีแอร์เนาะน้องอู๋เนาะเป็นแอร์หลังนะครับดิจิตอลด้วยนะ
ใช่ครับ
โอ้โหสวย
เนี่ยดูเท่
สภาพเบาะคือยัง เบาะไม่แตกไม่ร้าวไม่ทรุดนะครับสะอาดสะอ้านแล้วตรงนี้ก็มี ที่พักแขนเนาะ มีที่พักแขนนะครับแล้วก็เปิดขึ้นมานะครับวางของแล้วตรงนี้ก็สามารถที่จะ
วางแก้วได้ด้วย
วางแก้วน้ำเพิ่มเห็นไหมฮะดูล้ำไหม
นี่11 ปีแล้วนะ
นี่คือรถ 11 ปีนะครับแต่ว่าอุปกรณ์ทุกอย่างใช้งานได้ดีเบาะนี่ยังสวยอยู่เลยนะครับ นี่ครับเห็นไหมแอร์ดิจิตอลตอนนี้มันอยู่ที่ 22 องศานะครับ เบาะคู่หน้ารถของผู้นั่งกับผู้ขับเป็นเบาะไฟฟ้าใช่ไหมครับน้องอู
ครับผมครับก็คือปรับ
สะอาดสวยเลยตอนนี้
แล้วก็อีกนิดนึงครับก็จะไม่เห็นว่าเรามีตัวเบรกมือเพราะจริงๆแล้วมันเป็นแบบเบรกมือแบบไฟฟ้าที่จะอยู่ทางด้านขวานะครับ
อ่า อ่า อ๋อ ด้านคนขับจะมีเบรกมือไฟฟ้านะครับ
โอเคก็เดี๋ยวเราไปดูสภาพรอบคันกันครับว่าสภาพรอบคันเป็นยังไง โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับตรงนี้ก็จะมีโลโก้นะครับเบนซ์2 จุดนะครับโลโก้เบนซ์ปกติแล้วมันก็จะเป็นแบบกลมๆขึ้นมาใช่ไหมฮะอันนี้ก็จะเป็นแบบที่มันเป็นฝังอยู่ตรงฝากระโปรงนะครับตรงข้างหน้านะครับก็ถูกตกแต่งด้วยกระจังหน้าแบบโครเมียมนะครับเรามาดูไฟกันนะครับก็ไฟนะฮะก็ยังเป็นไฟแบบเก่าอยู่ก็จะเป็นไฟแบบฮาโลเจนนะครับแล้วก็มีไฟตัดหมอกนะครับแล้วก็มีเซ็นเซอร์นะครับอยู่ประมาณอยู่4จุดนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับก็มีการแต่งด้วยโครเมียมนะครับผมต้องบอกว่าสภาพเนี่ยดูดีมากๆเลยนะครับวัยรุ่นสุดๆนะครับ อ่ะแล้วก็ เดี๋ยวเราไปดูตรงล้อกันครับ โอเค ล้อนะฮะตรงนี้นะครับก็จะเป็นล้อแบบดิสเบรกนะครับซึ่งเป็นล้อทั้ง4ล้อเนี่ยก็จะเป็นดิสเบรกทั้งหมดนะครับผม แล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะเห็นว่าเขาจะเขียนรุ่นนะครับก็คือเป็นรุ่น Avantgarde นะครับผม โอเค นะครับแล้วก็ไฟตรงนี้นะครับก็จะมีที่เปิดปิดเมื่อกี้โชว์ไปแล้วนะครับภายในก็จะเปิดปิดได้นะครับ
มีไฟเลี้ยว
หมายถึงว่าเวลาไฟเลี้ยวนะครับผม โอเค แล้วก็เมื่อกี้ลืมบอกไปครับไฟเมื่อกี้ก็คือเป็นไฟแบบอัตโนมัติด้วยนะครับ ตามมาดูเลยครับผม นะครับข้างหลังก็จะมีเขียนว่าเป็นแบบคอมเพรสเซอร์นะครับคอมเพรสเซอร์นะครับดูสวยมากเลยนะครับ แล้วก็เป็น C200 คันนี้ นะครับ เดี๋ยวผมลองเปิดดู
โอเคเดี๋ยวเราจะเปิดดูภายในฝากระโปรงนะครับ
นี่ครับฝากระโปรงนะครับลองดูนะฮะนี่ก็จะมียางอะไหล่ให้นะครับ จะยังสังเกตว่ารุ่นนี้ก็จะยังไม่มีน้ำยาให้เนาะ เพราะว่ายังเป็นรุ่นเก่าอยู่นะครับแล้วก็ด้านในเนี่ยก็คือตัวเนี่ยครับตัว marking เนี่ยหรือว่าตัวที่เป็นเขาเรียกว่า Mesh Arc เนี่ยก็ยังอยู่ครบอยู่นะครับผม นี่ลองดูสภาพครับ โอเค แล้วก็นะครับลองดูนะฮะว่า ลอง โอเค ลองดูไล่ดูนะครับตรงนี้นะครับก็จะเห็นว่าตรงเนี้ย สมมุติว่าเวลาเราจะดูเนี่ยครับเราลองกดไปดูเนี่ยก็จะเห็นว่าอันนี้ยังเป็นแบบเดิมๆอยู่เพราะว่าพอเรากดลงไปเนี่ยก็จะเป็นรอยเล็บอยู่นะครับได้อยู่แล้วก็เนี่ยตรงนี้ไม่มีขันนะครับผม
หน้าเดิมหลังเดิม
เราเรียกว่าหน้าเดิมหลังเดิมได้เลยนะครับ ตรงนี้ ต้องบอกว่าสภาพสวยมากครับสภาพสวยมากนะครับ
มีไฟที่ฝากระโปรงด้วยเนาะ บ่งบอกเวลาเราจอดกลางค่ำกลางคืนเปิดฝากระโปรงก็คนอื่นก็ยังเห็นไฟ
ครับผมแล้วก็ลองมาดูข้างล่างนิดนึงฮะตรงนี้ก็จะมีเซ็นเซอร์นะครับก็จะมีเซ็นเซอร์4จุด นะครับ แล้วก็ล้อนะครับก็เป็นล้อแบบอลูมิเนียม นะครับ
ท่อครับ
ท่อพูดผิด
ปลายท่อเป็นอลูมิเนียม
<laughs> ได้ครับผมก็ นี่ครับสวยมากครับแล้วก็มีครีบฉลามตรงนี้ แล้วก็กระจกนะครับกระจกนะครับสังเกตนะฮะเดี๋ยวให้คุณพี่โตซูมหน่อย กระจกนะครับเนี่ยเราจะสังเกตได้ว่านะครับว่าถ้ากระจกเป็นแบบเดิมๆเนี่ยมันจะมีโลโก้อยู่นะครับเป็นโลโก้เบนซ์ซึ่งตรงเนี้ยมันไม่สามารถที่จะแทนได้สมมุติว่าเอากระจกใหม่มาเปลี่ยนเนี่ยก็ไม่ได้มันก็จะเป็นโลโก้ของกระจกที่เรามาเปลี่ยนนะครับซึ่งก็นั่นหมายความว่ารถคันนี้คือสภาพเดิมมากๆนะครับโอเคทีนี้ เดี๋ยวเรามาขายของก่อนดีกว่า รถคันนี้ปี 2009 นะครับ Mercedes-Benz 200 Avantgarde นะครับตัว Kompressor คันนี้นะครับราคาอยู่ที่เพียง 568,000 บาทเท่านั้นเองนะครับแล้วก็สภาพเนี่ยก็คือเป็นสปอร์ตนะครับดูดีไม่ว่าจะผ่านมาแล้ว 11 ปีก็ตามนะครับผมก็บอกได้เลยครับว่าราคารถรุ่นนี้ถือว่าคุ้มจริงๆแล้วก็ถ้าเกิดสมมุติเทียบกับราคาตลาดเนี่ยก็ถือว่าราคาตลาดตอนนี้ก็ไม่ได้แพงกว่าราคาตลาดเลยแล้วก็ เขาเรียกนะฮะอยู่ในค่อนข้างต่ำกว่าตลาดซะด้วยซ้ำ
คือสภาพ เดิมๆของเจ้าคันนี้กับราคาเนี่ยบอกได้เลยว่า มันค่อนข้างราคาไม่แพงนะครับราคาเราอยู่ที่เท่าไหร่นะน้องอู
568,000 บาทเท่านั้นเองครับ
แล้วสนใจติดต่อใครได้เอ่ย
ผมก็สามารถสนใจก็สามารถติดต่อได้ที่อู่นะครับรถดีอยากขายนะครับ 086-909-2871 นะครับซึ่งรถดีอยากขายเนี่ยก็เราจะรีวิวนะครับรถดีๆแบบนี้นะครับผู้ประกอบการที่มีคุณภาพนะครับแล้วก็เราก็จะคัดรถที่ดีสภาพดีอย่างเงี้ยมาให้ผู้ชมได้ชมกันนะครับผม เดี๋ยวให้พี่โตซูมก่อน โอเค ก็ สำหรับใครนะครับที่ชื่นชอบนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของรถมือสองนะครับ ก็สามารถที่จะกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราได้นะครับ แล้วก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมอู่รถดีอยากขายนะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ